โรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลนะครับ
ยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทาสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
ให้มันเป็น balance
พอกดไปเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็ pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะกรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที
อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันอันนี้ง่ายที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย